แพ้ก็แค่ปล่อยจะสนใจทำไมคนที่ไม่ได้ให้ค่าเราโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆถูกต้องอันนี้เป็นแนวคิดของผู้ชายที่เข้มแข็งแล้วตื่นรู้แล้วและมีตัวเลือกแล้วแต่ในคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเจอครูตี๋เนี่ยมักจะเจอปัญหาอยู่ 2-3 ข้อคือข้อแรกไม่มีตัวเลือกข้อที่2ไม่ได้พัฒนาตัวเองข้อที่3ไม่รู้ความจริงว่าผู้หญิงต้องการอะไรทำให้ต่อให้พัฒนาตัวเองก็ดันไปผิดทางอีกอยู่ดีเช่นไปพัฒนาเรื่องคำพูด ไปพัฒนาเรื่อง จิตวิทยาการหว่านล้อม ซึ่งมันผิด การพัฒนาตัวเองของผู้ชายที่ทำให้ผู้หญิงสนใจเรามันมีแค่ไม่กี่อย่างเองเช่นรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดีขึ้น มันกระตุ้นสัญชาตญาณคนอื่นให้สนใจเรามากขึ้นพอคนอื่นสนใจเรามากขึ้นเรามีค่ามากขึ้นถูกไหมการวางตัวให้ดูแพงเนี่ยก็เรื่องจิตวิทยาเหมือนกันแต่มันเป็นข้อ2ระหว่างจิตวิทยาเก่งกับทรัพยากรเยอะทรัพยากรเยอะพูดน้ำหนักมันดีกว่าอยู่แล้วถูกปะ แล้วบวกด้วยจิตใจที่เข้มแข็งเรียนรู้มาอย่างดีแม่งก็ต้องเบิ้ลกว่ากันเก็ตตรงนี้นะ ถูกต้องในแนวคิดคือแพ้แค่ปล่อยกูรู้แล้วกูวัดเวลปุ๊บกูสู้กับไอ้ คนที่เข้ามาจีบมึงอะไม่ได้กูถอยดีกว่าแทนที่กูจะเสียเวลากับทรัพยากรในการที่จะไปสเปนมึงเพื่อที่ยังไงสุดท้ายกูรู้ว่าไปยังไงกูก็แพ้เอาทั้งหมดทรัพยากรที่มีเวลาที่มีเนี่ยมาพัฒนาตัวเอง แล้วผ่านไป 2-3 ปี เรากลายเป็นคนที่ชนะไอ้พวกที่ไม่พัฒนาตัวเองเหมือนกับพวกที่เป็นเหมือนเราเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว เก็ตตรงนี้ใช่ไหม ก็ ผู้หญิงที่ไม่ได้ให้ค่าเรา ไม่ต้องสนใจนั้นก็ถูกต้องแต่ครูตี๋จะบอกอย่างนี้ด้วยเช่นกันว่า บางครั้งเราก็ฝืนสัญชาตญาณตัวเองไม่ได้และครูตี๋จะพูดนะหลายครั้งส่วนใหญ่จะฝืนสัญชาตญาณตัวเองไม่ได้คือ ผู้หญิงที่ไม่ให้ค่าเราอะ มักจะเป็นผู้หญิงที่สวยเลเวลสูงเลอค่ามีคุณค่ามากพอที่จะทำให้เราไล่ตามเท่าไหร่ก็คุ้มเท่าไหร่กูก็ยอมจ่ายเพื่อให้ได้มา ตรงนั้นน่ะมันมีค่าก็จริงไอ้ที่ว่าเรายอมจ่ายไล่ตามเนี่ย แต่บังเอิญว่ามีผู้ชายเหมือนกันกับเราเนี่ย50 คนทำพร้อมกันแล้วผู้หญิงจะเลือกใครล่ะ กูเลือกไม่ไหวฉะนั้นถ้ามีคนไล่ตามเหมือนกันกูก็เอาคนที่เลเวลสูงสุดดีวะเป็นเรื่องปกติก็กลับกันเพื่อให้เราไม่ใช่ว่าด่าผู้หญิงฝั่งเดียว สัญญาณในฝั่งกลับกันก็คือ ผู้หญิงคนนี้สวยที่สุดที่เขาไม่ได้ให้ค่าเราแต่เรายังสนใจเขาทำไมมีผู้หญิงคนอื่นเหมือนกันหางก็ไม่มีนมตูดมีเหมือนกันทำไมเราไม่สนใจก็คนนี้มันสวยสุดเลอค่าสุดอะถูกไหมดูแพงสุด สำหรับเราถูกปะ ก็แบบเดียวกัน พัฒนาตัวเองต่อไป ไม่ไล่ตามไม่ต้องถึงกับไม่สนใจคนที่ไม่ให้ค่าเรานะ ไม่ไล่ตามและไม่เอาจิตไม่เอาหัวใจเราไปให้เขากระทืบเล่นเท่านั้นก็พอ เราสนใจได้แต่สนใจแบบเก็บลงสต็อกว่า อีนี่สวย กูยังจีบไม่ติดเดี๋ยวอีก2 ปีเจอกูระหว่างนี้มึงมีผัวไปก่อนไอ้ผู้ชายที่มันเข้ามาเนี่ย เวลสูงหล่อรวยมาเลยโอเคกูให้มึงล่อไปก่อน 2-3 รอบ 2-3 คนว่ากันไปเดี๋ยวอีก2 ปีพอมึงแก่ลงมึงเจอกูเล่นเสร็จแล้วรู้กูไปเพราะกูพัฒนาตัวเองแล้วกูมีตัวเลือกต่อ หรือถ้าฉันจริงใจถ้าฉันเป็นผู้ชายที่ดี ถ้าใครคิดนะว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่ดีนะ ไปพัฒนาตัวเองให้เหนือที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วเลือกผู้หญิงคนเดิม พิสูจน์ดิแล้วครูตี๋ฟันธงเลยว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น เพราะกูทำมาเกือบตายทำไมกูต้องเอาผู้หญิงห่วยๆที่กูก็เลือกได้อีกเป็นสิบสิบคนเพื่อมาล็อกสถานะกูคนเดียว อาจจะเป็นอย่างนี้ได้ก็เลือกเก็บ แต่ไม่ได้ล็อกสถานะกันสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อไป ประโยคนี้ถูกต้องแล้ว เมื่อไหร่ที่เราสู้และแพ้เนี่ย บ่อย ไม่ต้องสนใจพัฒนาตัวเองต่อแล้วกลับมาเทสใหม่กูเจ๋งขึ้นยังกูเจ๋งขึ้นกูเจ๋งขึ้นหรือมึงห่วยลงไม่รู้แหละแต่ถ้ามึงสนใจกูมากขึ้นแสดงว่าไม่มึงห่วยลงก็กูเจ๋งขึ้นมันมีแค่นี้ลุยกันต่อ